โอ้โหครับพี่น้องครับเป็นยังไงบ้างครับเริ่มออกรวงแล้วเห็นไหมครับ เริ่มออกรวงแล้วนะครับหนาตึบเลย นะครับไม่มีที่ติเลยข้าวดีก็ยังโผล่มั่งครับพี่น้องไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเริ่มต้นเลยนะครับหลังจากเกี่ยวเสร็จ นะครับ เจ้าของนาก็คือพี่ต้นนะครับหลังจากเกี่ยวเสร็จไปเนี่ยได้ข้าวแค่สองแปดไร่ได้สองตันห้าสิบถัง นะครับไม่ถึงขนาดไม่ออกมาดูนาเลยนะครับ รอบนี้เกี่ยวเสร็จครับ เกี่ยวเสร็จแล้ว ล่อครับพอล่อขึ้นมานะครับวิทน้ำใส่ ฉีดพ่นด้วยเทนเดอร์ครับแล้วก็หมักไว้สิบหกวันครับพี่น้องครับตั้งแต่เริ่มต้นอันนี้เป็น อี พี ที่ สามนะครับที่ผมมาถ่ายแปลงนี้นะครับตั้งแต่อัปเดตอายุข้าวตั้งแต่เริ่มต้นคือสิบแปดวันอ่าแล้วก็มาสามสิบแปดวันปัจจุบันอ่าปัจจุบันห้าสิบสองวันครับ เรามาดูปัจจุบันนี้ครับพี่น้องครับไม่มีที่ติเลยนะครับ แมลงก็ไม่กวนครับแล้วดูครับความเขียว หน้าตึบเลยครับพี่น้องครับข้าวดีดหายไปเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ เป็นนาลอกหน้าดินด้วยครับ ถ้าลอกหน้าดินแล้วคือดินเนี่ยธาตุอาหารนี่เหลือน้อยครับพี่น้องครับ บำรุงดินด้วยครับเช่นเดียวกันกับแปลงนู้นที่บ้านครับบำรุงดินด้วยครับ บำรุงบำรุงดินด้วยธาตุอาหารนะครับแร่ธาตุอาหารที่สำคัญนะครับดินที่ขาดธาตุอาหารนะครับเมื่อเวลาเราหว่านข้าวลงไปหรือปลูกอะไรลงไปเนี่ย นะครับจะทำให้ข้าวเนี่ยหรือพืชทุกชนิดเนี่ยอ่อนแอนะครับไม่มีภูมิต้านทานต่อโรคนะครับเมื่อเจออากาศที่ร้อนจัดหนาวจัดเย็นจัดนะครับน้ำค้างมากก็จะเกิด เชื้อโรคเชื้อโรคเชื้อราต่างๆเชื้อราลาหลุมกาบใบแห้งนะครับต่างๆมากมาย ถึงขนาดบางครั้งปลายนานี่ยืนต้นตายก็มีครับพี่น้องครับแต่ปัจจุบันครับเมื่อบำรุงดินลงไปแล้วเห็นไหมครับพี่น้องครับดูความอุดมสมบูรณ์ครับข้าวหนาตึบเลย นะครับหนามากนะครับ ธาตุอาหารที่ต่างๆจำเป็นครับ นะครับจำเป็นต่อพืชมาก วันนี้เราบำรุงดินลงไปนะครับใส่ลงไปนะครับเพื่อให้ดินมีความชุ่มชื้นเพื่อให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์นะครับเพื่อให้ดินมีธาตุอาหารเพียงพอต่อการต่อความต้องการของพืชนานาชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้าวอ้อยยางพารามันสำปะหลังครับพี่น้องครับอันนี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนนาข้าวพี่ต้นแปลงนี้ครับรอบที่แล้วนะครับข้าวไม่โตนะครับเนื่องจากดินเป็นกรดดินกระด้างมากครับหว่านปุ๋ย ตามท้องตลาดทั่วไปสามรอบสองรอบสามรอบก็ไม่กินครับสุดท้ายแล้วข้าวดีดกินแล้วพุ่งนะครับ ขี่ข้าวดีหมดเลยทับข้าวดีทำให้ข้าวดีทรุดนะครับแปดไร่ได้ผลผลิตเพียงสองตันห้าสิบแต่รอบนี้ครับเมื่อบำรุงดินดินฟื้นตัวดินฟูดินซุยดินร่วนดีขึ้นนะครับมีธาตุอาหารเพียงพอ พี่น้องดูครับ หนาตึบเลยไม่มีร่องแด่นแล้วที่สำคัญน้ำค้างแรงครับแปลงอื่นเป็นเชื้อโรคเชื้อราครับ แต่ของพี่ต้นนะครับ ไม่เป็นครับ ไม่เป็นแล้วดูครับแมลงกวนไหมกวนครับหนอนใบขาวมีครับ แต่ทำได้แต่ไปปลายใบเพียงเล็กน้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำได้ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ครับ เห็นไหมครับ อันนี้เราเอาความจริงมาพูดกันครับ วันนี้ทำอย่างไรก็ได้ครับพี่น้องครับทำอย่างไรก็ได้นะครับ ทำอย่างไรก็ได้ ให้พืชสมบูรณ์นะครับให้ข้าวต้นใหญ่ แตกกอ ไม่จำเป็นต้องยืนต้นสูงมากครับ ไม่จำเป็นต้องใบเขียวใบดำครับ แต่วันนี้ให้ต้นแกร่งแตกกอต้นอวบกาบใหญ่นะครับใบหนาใบสากใบตั้งนะครับ เขาจะทนทานต่ออากาศที่ร้อนจัดหนาวจัดเย็นจัดครับเมื่อเจอมรสุม ปกติทั่วไปล้มล้มเรียบล้มราบ นะครับอันนี้ก็จะล้มล้มบ้างแต่น้อย นะครับเนื่องจากความแกร่งของต้นนะครับ แล้วก็ออกรวงครับ ธาตุอาหารต่างๆให้ไปเลี้ยงที่รวงครับไม่ใช่ไปเลี้ยงใบเลี้ยงต้นครับพี่น้องครับ